5 ข้อน่ารู้เกี่ยวกับยาลดไขมัน
5 ข้อน่ารู้เกี่ยวกับยาลดไขมัน
สวัสดีค่ะเปียจาก
สวัสดีค่ะ
Medical Service ค่ะ
เบมค่ะ เภสัชกรหญิงกันทิมาสงวนโพไคค่ะ
ค่ะ เนื่องจากเปียนะคะ ได้ดูแลคนไข้ตรวจสุขภาพ check up มานะคะทำให้พบว่าคนไข้ส่วนใหญ่เลยค่ะ มีภาวะไขมันในเลือดสูงนะคะทำให้คุณหมอค่ะ ต้องมีการจ่ายยาลดไขมันค่ะ
ค่ะ
จึงมีคำถามมากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับยาลดไขมันค่ะ วันนี้เลยเป็นโอกาสดีนะคะ ได้มานั่งพูดคุยกับเภสัชกรเบมนะคะ เพื่อมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับการใช้ยาลดไขมันค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดเลยค่ะเบมมีคนไข้สอบถามเปียเข้ามาค่ะ
ค่ะ
ว่ายาลดไขมันสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ด้วย อันนี้จริงไหมคะ
ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องทราบก่อนว่าโรคไขมันในเลือดสูงนะคะ เกิดจากการที่ร่างกายของเรามีไขมัน เช่น คอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ หรือว่าไขมันไม่ดีชนิด LDL ในกระแสเลือดสูงนะคะ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดโรคอื่นๆตามมาได้ เช่นโรคไขมันในเลือดอุดตันนะคะ ซึ่งต่างจากคนที่มีภาวะอ้วนหรือว่าโรคอ้วน อันนี้เกิดจากการที่ว่าเรามีทานอาหารเยอะแล้วมีไขมันนะคะไปเกาะอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ
อืม
เราอาจจะสังเกตได้ว่าคนที่มีรูปร่างอ้วนนะคะ เมื่อเจาะเลือดมาแล้วนะคะ ระดับไขมันในเลือดเขาอาจจะไม่สูงก็ได้ หรือว่าคนที่มีภาวะผอมอย่างเบียร์อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เมื่อเจาะเลือดมาแล้วอาจจะมีภาวะไขมันในเลือดสูงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ยาลดไขมันไม่สามารถลดความอ้วนได้นะคะ
แล้วการทานยาลดไขมันนะคะมีใครสงสัยไหมคะว่าทำไมต้องทานเฉพาะมื้อก่อนนอนทานเป็นมื้ออื่นหรือมื้อเช้าอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะเบม
ค่ะ คือปกติแล้วนะคะ ยาลดไขมันนั้นมีหลายกลุ่มนะคะ แต่ว่ากลุ่มที่เป็นที่นิยมอะค่ะ ชื่อว่ากลุ่มสแตติน เราอาจจะสังเกตชื่อยาที่เราได้รับนะคะ มันจะลงท้ายด้วยคำว่าสแตตินนะคะ เช่น ซิมวาสแตติน โรซูวาสแตติน อะทอวาสแตติน ซึ่งยากลุ่มนี้ค่ะ จะไปช่วยยับยั้งการสร้างคอเลสเตอรอล ซึ่งส่วนใหญ่การสร้างคอเลสเตอรอลนั้นจะเกิดในช่วงเวลากลางคืนนั่นเอง ดังนั้นคุณหมอก็เลยจะแนะนำให้ทานเป็นมื้อเย็นหรือว่ามื้อก่อนนอนนะคะแต่ว่าปัจจุบันนะคะก็คือมีการพัฒนายาตัวใหม่ๆขึ้นมานะคะทำให้การออกฤทธิ์ยาวนานขึ้น ดังนั้นบางทีคุณหมอก็อาจจะให้ทานเป็นมื้อเช้าก็ได้ ดังนั้นก็คือต้องทานยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดนั่นเองค่ะ
ได้ค่ะค่ะแล้วมีคำถามหนึ่งค่ะสมมติว่าถ้าเราลืมทานยาในมื้อกลางคืนนะคะเราสามารถมาทานยาในมื้อต่อไปได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเราลืมทานยามื้อก่อนนอนใช่ไหมคะ แล้วเรานึกได้ในวันถัดไปแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือให้ข้ามมื้อนั้นไปเลยนะคะ แล้วก็ให้ทานมื้อก่อนนอนที่เราทานตามปกตินะคะ
อืม
โดยที่ไม่ต้องเพิ่มขนาดยาค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าวันนั้นนะคะเราต้องทานเป็นมื้อเช้าหรือว่ามื้อเย็น ถ้าเรานึกได้ในวันนั้นนะคะ
อืม
ก็คือให้ทานทันทีที่นึกได้เลย โดยที่ไม่ต้องเพิ่มขนาดยานะคะ แต่ว่าถ้าข้ามวันไปแล้วก็เหมือนกัน ก็คือว่าให้
อืม
ข้ามมื้อนั้นไปเลยนะคะ ก็ให้ทานได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องเพิ่มขนาดยาเช่นกันค่ะ
อืมได้ค่ะแล้วการทานยาลดไขมันสามารถทานได้ตลอดชีวิตไหมคะหรือว่าแบบหยุดเองได้ตามอารมณ์ตัวเองค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วปกติยาลดไขมันนะคะคุณหมอจะให้ทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะเพื่อว่าจะได้มีการเจาะเลือดวัดระดับไขมันในเลือดนะคะว่าเราทานแล้วเนี่ยลดระดับไขมันได้ตามเป้าหมายตามความเสี่ยงของแต่ละคนหรือยังนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามันยังไม่ได้ตามเป้าหมายค่ะคุณหมออาจจะมีปรับเพิ่มขนาดยาหรือว่าปรับเพิ่มยาได้หรือบางคนนะคะทานแล้วมีผลข้างเคียงคุณหมออาจจะให้มีการปรับเปลี่ยนยาได้เช่นกันดังนั้นคือต้องทานต่อเนื่องตามแพทย์สั่งและอีกอย่างหนึ่งคือยาลดไขมันก็จะช่วยเรื่องป้องกันเรื่องไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้ด้วยนะคะดังนั้นต้องทานต่อเนื่องนะคะ
อืม อืม ได้ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าลืมเอายาไปค่ะเราไปสามารถไปทานยาของอื่นได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อคือเหมือนเอ๊ะเรานึกขึ้นได้แล้วเราไม่ได้เอามาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็คือจะไม่แนะนำให้ไปยืม
ใช่
ทานยากันเองนะคะเพราะว่าอย่างที่เคยแจ้งเลยว่ายาลดไขมันมีหลายกลุ่มมีหลายตัวแล้วก็มีหลายขนาดด้วยนะคะดังนั้นก็คือไม่แนะนำให้ไปยืมกันเองนะคะ
อืม อืมได้ค่ะแล้วขอเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เหมือนเปียค่ะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นไขมันหรือเปล่าแต่แบบอยากกินป้องกันไว้ก่อนนี้
อ๋อเห็นว่ามีช่วยป้องกันเรื่องไขมันอุด่ตันด้วยใช่ไหมคะค่ะอันดับแรกนะคะก็คือแนะนำให้เปียไปเจาะเลือดดูก่อนนะคะเพื่อดูว่าเรามีไขมันในเลือดสูงหรือเปล่าถ้าไม่สูงก็คือไม่จำเป็นต้องทานแต่ว่าถ้ามีไขมันในเลือดสูงแล้วเนี่ยอันดับแรกค่ะคุณหมอก็คือจะแนะนำให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเช่นเรื่อง
เป็นได้ไหมคะ ใช ใช่ค่ะ อืม อืม อืม
ออกกำลังกายหรือว่าเรื่องการรับประทานอาหารก่อนนะคะถ้าเราปรับเปลี่ยนแล้วระดับไขมันเรายังสูงอยู่คุณหมออาจจะค่อยแนะนำให้เราทานยานั่นเองนะคะอย่าเพิ่งไปซื้อทานเองนะคะ
อื ม ได้ค่ะค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเบมนะคะที่มาให้สาระน่ารู้นะคะยังไงถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะโอกาสหน้าจะไว้มาสอบถามเบมเพิ่มนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ